อืม โอเคครับน้อง ตอนนี้เราก็มาดูตะลุยข้อสอบนะครับ Organic Chemistry Final นะครับ เป็นตัวอย่างข้อสอบ online นะ ที่พี่ได้มานะครับ อันนี้เป็นข้อสอบจริงๆนะครับ ที่เคยสอบ online มาสำหรับคอร์ส Final นะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า ข้อใดเรียงลำดับจุดเดือดของสารต่อไปนี้จากสูงไปต่ำได้ถูกต้องนะครับ โดยเวลาที่เขาจะเรียงเนี่ยนะครับเขาอย่างข้อเนี้ยเขาก็จะมีสารมาให้สามตัวนะครับ เออ เราก็ต้องดูลักษณะของมันก่อนนะครับ ว่าลำดับของจุดเดือดเนี่ยเขาเรียงกันยังไง ตอนเนี้ยพี่อยากให้จำทริคนิดนึงนะครับว่าลำดับของจุดเดือดเขาจะเรียงอย่างนี้ สารที่มีพันธะไฮโดรเจนนะครับ จะมีจุดเดือดมากกว่าสารที่เป็นพวกไดโพไดโพนะครับ นี่แรงไดโพไดโพนะ ไดโพไดโพเนี่ยก็จะมีจุดเดือดมากกว่าพวกแรงลอนดอน ตัวเนี้ยก็จะเป็นแรงระหว่างโมเลกุลที่น้องจะต้องจำนะครับ ปัญหาก็คือมีอยู่ว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสารตัวไหนเนี่ยมันเป็นพันธะไฮโดรเจน มันเป็นไดโพไดโพหรือว่าเป็นแรงลอนดอนนะครับ เออ เราจะรู้ได้ไง นี่พี่มี trick ให้อย่างนี้น้อง <coughs> จำไว้เลยนะครับว่าสารที่เป็นพันธะไฮโดรเจนเนี่ยมันมักจะมีหมู่ โอ เอช หรือว่า เอ็น เอช อยู่ในโมเลกุลนะครับ เออ สารที่เป็นพันธะไฮโดรเจนนะ มักจะมีหมู่ โอ เอช หรือ เอ็น เอช อยู่ในโมเลกุลนะครับ ตอนนี้มาดูพวกแรงลอนดอนน้อง ข้ามมาลอนดอนก่อน ลอนดอนนี่ดูยังไง ลอนดอนก็จะเป็นพวกตระกูล C H ล้วน ซี เอช ล้วนก็หมายความว่าทั้งโมเลกุลเนี่ยมันมีอยู่แค่ C กับ H เท่านั้นนะครับ ก็คือพวกตระกูล ซี เอช ล้วน ถัดมา ไดโพไดโพ ไดโพไฮโพเนี่ยลักษณะของมันก็ดูง่ายๆ ก็คือพวกที่ไม่ใช่ ซี เอช ล้วนนั่นเองนะครับ เออ นะ ไม่ใช่ ซี เอช ล้วนก็คือว่าอาจจะมีอะตอมอื่นเนี่ยเข้ามาผสมอยู่ด้วยที่นอกจาก C กับ H นะครับ ตอนนี้พอเราได้ลำดับจุดเดือดนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นลำดับ ลำดับแรงระหว่างโมเลกุลแล้วก็ลำดับจุดเดือดด้วยนะครับ เป็นไปตามนี้เนี่ย เราก็มาดูสารของเราว่า A เนี่ยมันเป็นแรงชนิดไหน B เป็นแรงชนิดไหน แล้วก็ C เป็นแรงชนิดไหนนะครับ อย่างข้อนี้ถ้าสังเกตดูนะครับ ก็คือตัว A เนี่ย ตัว A นะ มันจะมีหมู่ โอ เอช อยู่ในโมเลกุล ดังนั้นเมื่อมันมีหมู่ โอ เอช เนี่ย เห็นป่ะ โซนเนี้ยพี่ก็บอกว่ามันจะต้องเป็นพันธะอะไร พันธะไฮโดรเจนนะครับ อ่า แล้วก็ติ๊กไว้เลยว่า A เนี่ยเป็นพันธะไฮโดรเจนนะครับ ส่วน B สังเกตดูโมเลกุลของมันนะ มันมีอยู่แค่ C กับ H ล้วน เนื่องจากโครงสร้างเป็น แอลเคนนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเป็น ซี เอช ล้วนเนี่ย แรงของมันก็จะเป็นแรงลอนดอนนะครับ ตรงนี้นะ เราก็ติ๊กไว้ B นี่เป็นลอนดอนนะครับ ตอนนี้มาดู C C เนี่ยมันไม่ใช่ ซี เอช ล้วน เพราะว่ามันมี O มาผสมอยู่ในโมเลกุลด้วย เพราะฉะนั้นแรงของมันเนี่ยเป็นไดโพไดโพนะครับ ตรงนี้นะ เออ ตัวย่อว่าเป็น ดี ดี แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นลำดับจุดเดือดจากสูงไปต่ำเนี่ย มันก็จะต้องเป็นพันธะไฮโดรเจนมาก่อน ก็คือตัวไหนครับ ตัว A จะต้องมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นแรงลอนดอนใช่ไหม ไม่ใช่ลอนดอนผู้ผิด แรงไดโพไดโพซึ่งก็คือสาร C นะครับ ก็เป็น A มากกว่า C แล้วก็สุดท้ายเป็นลอนดอนก็คือ B นั่นเองนะครับ คำตอบก็จะเป็น A มากกว่า C มากกว่า B ซึ่งก็จะตรงกับ choice ไหนครับ choice ที่ สี่ เรียบร้อยครับสำหรับโจทย์ข้อแรก